มอันนี้ แป้งเหนียวนุ่ม นี่ยายข้างบ้านเผลอหยิบไปอันหนึ่งกูไปผูกคอตาย ทุกวันนี้ต้องไปงานศพเนี่ยแต่ชุดดำมาเนี่ย แป้งเหนียวมาก นุ่มด้วย ปัญหาเกิดอีกแล้วระดับชาติเลย
แดกยังไง
แพ็กเกจจิ้งทำอย่างมาตรฐาน รัดแน่น ไม่มีเคลื่อนเลยขนมปังอ่ะ ยังไงก็ไม่หล่น นี่นี่นี่
นึกว่าเดลี่ควีน
ไม่มีหล่น สุดยอดจริงเลยผมอุดหนุนตลอดผมซื้อตลอดซื้อกินตลอด
ถ่ายไว้คล่องใช่ไหม
สั่ง
ไม่ไม่จะได้แดกหรือยังนะ
สั่งได้ แป้งบอกแล้วเหนียวนุ่ม
สี่ก็ออกเถอะ
เหนียวนุ่ม
กินชาตินี้ขี้ยันชาติหน้า
อื้อหือรสชานมซะด้วย ผสมส้มมั้ง
ส้มหรือสารส้ม
ผสมส้ม กินให้ดูคำเดียว
แต่ที่เหลือ
ทิ้ง หยอกหยอก หยอก ดูนะครับผม โอ้โหไส้นี่ฟูออกมาเลยนะครับ
เมื่อกี้มันชิ้นยาวไหมอะ ไอ้เชี่ยเหมือนพาคินเลยวะ
พากิน
สำลักเลยว่ะ
พาคินอ่ะนึกถึงเนี่ย
อืม คำแรก
เลียก่อน
ถ้าจำผิดนี่มันมะนาวชัดๆ
อื้อหือ แทบจะละลายในปากเหมือนไม่ได้เคี้ยว
เป็นลิกูดด้วย
เฮ้ยกระโถนอยู่ไหน <laughs> ยอ